ยายแต้วครัวคำโตโตสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาทำขนมทอดไส้ลูกเกดรสชาติอร่อยอร่อยสีสวยๆ และใช้น้ำมันน้อยมากๆสูตรนี้เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเตาอบ ถึงแม้จะไม่มีเครื่องตีก็สามารถนวดด้วยมือได้เช่นกันนะคะ รายละเอียดของส่วนผสมทุกอย่างจะอยู่ท้ายคลิปแล้วก็จะมีดังนี้ ก็จะมีนมคาร์เนชั่น 200 ml ยีสต์สำหรับทำขนมปังครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ คนให้ยีสต์จมน้ำจากนั้นก็นำแรปมาปิดไว้จะพักไว้ประมาณ 15 นาทีเพื่อ test ยีสต์ก่อน แป้งอเนกประสงค์ 300 กรัม วันนี้ยายแต้วจะใช้เป็นวิธีนวดด้วยเครื่องนะคะ ถ้าหากท่านไหนไม่มีเครื่องก็ใช้มือนวดได้เลยค่ะ และยีสต์ที่พักไว้ 15 นาทีขึ้นฟูหรือว่าเป็นฟองแบบนี้ก็แสดงว่ายีสต์ทำงานอยู่นะคะ จากนั้นก็ทยอยเติมลงไปในโถแป้งได้เลยค่ะ เติมไปทีละน้อยเติมไปตีแป้งไปแบบนี้ และใช้เวลาตีแป้งให้เข้ากับยีสต์ประมาณ 5 นาที จากนั้นก็เติมเกลือป่นลงไปครึ่งช้อนชา ตามด้วยน้ำมันพืช 2 ช้อนโต๊ะ ถ้าหากท่านไหนมีเนยสดก็สามารถใช้เนยสดแทนน้ำมันพืชได้นะคะ และใช้เวลานวดแป้งต่ออีก 5 นาที เสร็จแล้วก็นำแป้งมาขึ้นรูปให้เป็นทรงกลมจะพักแป้งไว้ในโถ และจะใช้เวลาพักแป้งที่ 1-2 ชั่วโมง และอย่าลืมปิดปากโถปั่นด้วยแรปด้วยนะคะ ในระหว่างที่รอก็มาเตรียมล้างลูกเกด การล้างลูกเกดก่อนเวลาเรานำไปทำไส้ขนมลูกเกดจะได้มีเนื้อนุ่มๆไม่แข็งกระด้างค่ะ เสร็จแล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ และแป้งที่พักไว้ก็ครบเวลาหรือว่าขึ้นฟูดีแล้ว จากนั้นก็นำมานวดอีกประมาณ 1-2 นาที นวดอีกนิดหน่อยก็พอนะคะ เสร็จแล้วก็มาแบ่งให้เป็น2ส่วน แล้วนำมาคลึงให้เป็นรูปทรงกลม ขนาดวงกลมของแผ่นแป้งก็ขึ้นอยู่กับกระทะที่เราจะนำไปทอดด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็เติมไส้ลูกเกดลงไปหรือว่าไส้อะไรก็ได้ที่เรามีหรือว่าที่เราชอบค่ะ ปริมาณไส้ที่ใส่มากน้อยก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะ แล้วพับแผ่นแป้งให้เป็นครึ่งวงกลม ใช้นิ้วมือเรากดตรงขอบให้ปิดสนิท ก็จะได้ลักษณะของแผ่นแป้งแบบนี้นะคะ แล้วจะพักแป้งไว้อีก 30 นาที ยายแต้วจะนำแป้งไปพักไว้ในตู้อบ หรือจะใช้เป็นพลาสติกมาคลุมไว้ก็ได้แต่อย่าให้โดนตัวแป้งนะคะ และแป้งที่พักไว้ก็ขึ้นฟูดีแล้ว จากนั้นก็จะมาเตรียมไข่แดงของไข่ไก่1ฟอง นมคาร์เนชั่น 1 ช้อนโต๊ะแล้วคนให้เป็นเนื้อเดียวกัน แล้วนำมาทาบนแผ่นแป้ง วิธีนี้จะทำให้ขนมของเราทำเสร็จออกมาแล้วสีสวยๆน่าทานค่ะ ตามด้วยโรยด้วยงาดำเพื่อเพิ่มสีสัน พอเตรียมแป้งเสร็จแล้วก็นำกระทะขึ้นตั้งไฟเปิดไฟอ่อนสุดเลยนะคะ จะค่อยๆอบหรือว่าค่อยๆทอดใจเย็นๆไปค่ะ เติมน้ำมันพืชลงไป 2 ช้อนโต๊ะ แล้วชโลมน้ำมันให้ทั่วกระทะ พอกระทะร้อนได้ที่ก็นำแป้งส่วนที่เราทาไข่คว่ำลงไปในกระทะ ให้แป้งส่วนนี้อยู่ด้านล่างก่อนค่ะ และส่วนที่อยู่ด้านบนก็ทาไข่แดงอีกครั้งหนึ่งโรยด้วยงาดำ จากนั้นก็นำฝาหม้อมาปิดไว้จะค่อยๆอบไป ครั้งแรกจะใช้เวลาอบที่ 5 นาทีดูก่อน หรือจะให้มั่นใจก็ค่อยแง้มดูนะคะ ถ้าหากว่าสีเข้มขึ้นเราก็จะมาพลิกกลับด้าน นำฝาหม้อมาปิดไว้แล้วอบต่ออีก 5 นาที จากนั้นก็จะมาพลิกกลับด้านอีกครั้งหนึ่ง รวมเวลาของการอบหรือว่าทอดขนมทั้งหมดประมาณ 20 นาทีนะคะ ด้วยไฟอ่อนๆ เนี่ยค่ะ สีของขนมออกมาสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็น่าทานมากๆด้วยค่ะ เท่านี้เราก็จะได้ขนมปังแบบทอดหรือว่าแบบอบด้วยกระทะ สีสวยๆ รสชาติอร่อยๆ ถึงแม้ไม่มีเตาอบเราก็จะมีขนมปังทานแบบอร่อยๆ ทำง่ายๆได้ที่บ้านแล้วนะคะ ค่ะดูคลิปจบแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับยายแต้วด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ